สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนแก้งคร้อวิทยา World Class Standard School ในวันนี้พวกเราจะมาแนะนำแนวทางการปฏิบัติในการมาเรียนของนักเรียนประจำปีการศึกษา 2564 ค่ะ
โรงเรียนแก้งคร้อวิทยา เปิดภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2564 ในวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 แนวปฏิบัติในการมาเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โคหวิด-19 ดังนี้ครับ
ข้อควรปฏิบัติ
นักเรียนควรมาถึงบริเวณโรงเรียนก่อนเวลา 7:50 น.
สำหรับนักเรียนที่ผู้ปกครองมาส่งหรือมาด้วยรถรับส่ง ให้หยุดจอดรถที่บริเวณด้านหน้าประตูทางฝั่งทิศตะวันตกค่ะ ทำความเคารพครูเวร เมื่อนักเรียนก้าวเข้ามาในบริเวณโรงเรียนแก้งคร้อวิทยา ด้านขวามือของนักเรียนจะเป็นหอพระเตชะธรรมโม ถัดมาจะเป็นศาลเจ้าพ่อสลานทอง ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับชาวแก้งคร้อวิทยามาเนิ่นนานค่ะ
นักเรียนที่มาโรงเรียนโดยรถจักรยานยนต์ ให้นักเรียนนำรถจักรยานยนต์เข้ามาจอดที่บริเวณโรงจอดรถนักเรียน จากนั้นเดินทางเข้าในบริเวณโรงเรียน โดยสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างทางสังคมครับ
เมื่อนักเรียนเข้ามายังบริเวณจุดคัดกรอง นักเรียนจะต้องวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และเว้นระยะห่างทางสังคมตลอดเวลาค่ะ
โรงเรียนของพวกเรามีอาคารที่ใช้สำหรับการเรียนการสอนทั้งหมด 5 อาคาร แบ่งทำการเรียนการสอนในรายวิชาที่แตกต่างกัน
ครับสำหรับอาคารที่ทุกคนได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นั่นก็คืออาคารหนึ่งครับเป็นอาคารที่เก่าแก่ สร้างมาพร้อมกับโรงเรียนแก้งคร้อวิทยาเลยครับสำหรับชั้นหนึ่งนะครับ ถ้าทุกคนอยากได้ทุนผมแนะนำว่าให้ไปห้องแนะแนวถ้าทุกคนอยากมีเงินออมทรัพย์ผมแนะนำว่าให้ไปธนาคารโรงเรียนถ้าทุกคนมีเรื่องที่สิแจ้งผมแนะนำว่าให้ไปห้องประชาสัมพันธ์แต่ถ้าทุกคนรู้สึกเจ็บป่วยผมแนะนำว่าให้มาห้องพยาบาลครับ และต่อมาก็สิเป็นชั้น2นะครับเป็นส่วนของห้องสมุดครับไว้ศึกษาหาความรู้ถ้าเฮามีข้อสงสัยหยังสามารถเข้ามาหาความรู้จากห้องสมุดได้เลยครับครับสำหรับชั้น3นะครับสิเป็นห้องไว้จัดการเรียนการสอนนั่นเองครับและอาคารหนึ่งนะครับถ้าทุกคน ได้มาเรียนนะครับให้สังเกตอยู่ตรงที่อาคารหนึ่งสิขึ้นต้นได้เลขหนึ่งครับเช่น121 123ครับ
อ้าวแล้วตรงนี้ร่มรื่นดีจังเราทำอะไรได้บ้างเหรอคะ
มองนี้ก็คือส่วนหนังสือนั่นเองครับไว้ถ้าอ่านหนังสือซึ่งและก็เป็นที่ผ่อนคลายของพี่น้องชาวฟ้าขาวของเขานะครับในเวลาขาบว่างและข้างนี้นะครับนั่นก็คืออาคาร2ใส่ในการเรียนกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมซึ่งทางล่างก็สิเป็นศิลปะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็สิเป็นในส่วนของสุขศึกษาและพละศึกษานั่นเองครับ
ค่ะ ส่วนของอาคาร 3 อาคารนี้นะคะ จะเป็นอาคารที่ใช้สำหรับการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งอาคารนี้จะประกอบไปด้วยห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการทางฟิสิกส์ ห้องปฏิบัติการทางเคมี ห้องปฏิบัติการทางชีววิทยา และส่วนชั้นล่างตรงนี้จะเป็นห้องพัสดุค่ะ
ครับที่ทุกคนเห็นในขณะนี้นะครับนั่นก็คืออาคาร4นะครับซึ่งชั้น4เป็นห้องเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ส่วนชั้น3และชั้น2นะครับเป็นห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ความพิเศษของชั้น2นะครับนั่นก็คือการมีห้องโสตทัศนศึกษานั่นเองครับ แล้วชั้น1ล่ะครับ
ค่ะสำหรับชั้นหนึ่งด้านหลังนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยห้องผู้อำนวยการ ถัดไปอีกจะเป็นสำนักงานกลุ่มบริหารงบประมาณ และกลุ่มบริหารงานบุคคล ถัดไปอีกนะคะ จะเป็นสำนักงานกลุ่มบริหารวิชาการ และสุดท้ายตรงนู้นจะเป็นห้องเรียนรู้ไร้พรมแดนค่ะ
ครับและอาคารที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนั่นก็คืออาคาร 5 เป็นอาคารที่ใช้สำหรับการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยและภาษาต่างประเทศครับ
ค่ะและสำหรับชั้นหนึ่งที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ เป็นห้องประสานงานนักเรียนสำหรับนักเรียนติดต่อเรื่องต่างๆค่ะ ค่ะและสำหรับอาคารด้านหลังนี้นะคะ เป็นอาคารที่พวกเรามักจะเรียกติดปากกันว่าโรงอาหารใหม่ ส่วนของชั้นบนจะเป็นหอประชุมอเนกประสงค์ เพื่อสำหรับจัดกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียนค่ะ
ว้าวบรรยากาศดูร่มรื่นมากเลยนะครับ
นอกจากบริเวณรอบข้างจะร่มรื่นและก็น่าอยู่แล้ว บริเวณชั้นบนที่เป็นหอประชุมของเรามีความทันสมัย แล้วก็พร้อมสำหรับการจัดกิจกรรมในทุกกิจกรรมเลยค่ะ
ว้าวสุดยอดจริงๆเลยนะครับ
ค่ะและสำหรับห้องน้ำของโรงเรียนเราจะตั้งอยู่บริเวณข้างอาคาร 2 โดยแบ่งเป็นห้องน้ำชาย และฝั่งนั้นจะเป็นห้องน้ำหญิงค่ะ
และอีกหนึ่งบริเวณนะครับนั่นก็คือบริเวณข้างอาคารโดมอเนกประสงค์ครับ ครับตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ที่สถานีความสุขครับซึ่งบริเวณด้านหน้ามีห้องเรียนดนตรีและนาฏศิลป์ครับ
บริเวณด้านหลังจะเป็นส่วนของอาคารชั่วคราว มีไว้ใช้สำหรับเรียนในรายวิชาคหกรรม อุตสาหกรรม และเกษตรกรรมค่ะ
แชแนนเป็นยังไงบ้างคะน้องๆ เมื่อได้ทำความรู้จักกับอาคารและสถานที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ พี่และพี่วิวจะพาน้องๆ มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎระเบียบของโรงเรียนแก้งคร้อวิทยากันค่ะ พี่วิวคะ การแต่งกายตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ของนักเรียนโรงเรียนแก้งคร้อวิทยามีการแต่งกายอย่างไรบ้างคะ
สำหรับวันจันทร์นะครับพวกเราจะแต่งกายด้วยชุดนักเรียนครับ
เอ๊ะแล้วชุดนักเรียนเนี่ยต้องแต่งอย่างไรถึงจะถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียนแก้งคร้อวิทยาคะ
สำหรับนักเรียนชายชั้นม.ต้นนะครับเราจะแต่งกายด้วยชุดนักเรียนสวมเสื้อสีขาวคอเชิ้ตแขนสั้นปักอักษรย่อสถาบันกคไว้ที่อกด้านขวาปักชื่อนามสกุลไว้ที่อกด้านซ้าย และที่สำคัญนะครับอย่าลืมปักดาวไว้ที่อกด้านซ้ายเหนือชื่อนามสกุลเพื่อแสดงระดับชั้นที่กำลังศึกษาครับตัวอย่างเช่นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ปัก 1 ดวงครับสวมกางเกงกากีและใส่เข็มขัดสีน้ำตาล สวมรองเท้าผ้าใบและถุงเท้าหุ้มข้อสีน้ำตาลครับ
ค่ะสำหรับนักเรียนหญิงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ จะใส่เสื้อคอปกแบบกะลาสีแขนสั้น ผูกด้วยผ้าผูกคอรูปสามเหลี่ยมเงื่อนกะลาสีสีกรมท่าค่ะ ปักอักษรย่อของสถาบันกคที่หน้าอกเสื้อด้านขวา ปักชื่อและนามสกุลที่อกเสื้อด้านซ้าย ที่สำคัญนะคะ น้องๆก็อย่าลืมปักดาวเพื่อแสดงระดับชั้นที่กำลังศึกษาอยู่ด้วยนะคะ เช่น ถ้าน้องๆกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ปักดาวจำนวน 1 ดวงค่ะ สวมกระโปรงพับสามจีบสีกรมท่า เมื่อสวมกระโปรงแล้วความยาวของกระโปรงต้องคลุมหัวเข่าค่ะ และ สวมรองเท้าหนังสีดำคัดชู สวมถุงเท้าลูกฟูกสีขาวพับลง3ทับค่ะ แล้วนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายล่ะคะพี่วิว
สำหรับนักเรียนชายชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับให้แต่งกายเหมือนกับนักเรียนชายชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นโดยเปลี่ยนจากการปักดาวที่อกด้านซ้ายไปปักที่คอปกเสื้อด้านซ้ายแทนครับปักโดยการปักตามระดับชั้นที่กำลังศึกษาตัวอย่างเช่นนักเรียนชั้นม.4 ปักดาว1ดวงครับ
ค่ะสำหรับนักเรียนหญิงชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะพี่วิว สวมเสื้อแบบคอเชิ้ตแขนสั้น ปักอักษรย่อของสถาบันกคที่หน้าอกเสื้อด้านขวา ปักชื่อและนามสกุลที่อกเสื้อด้านซ้าย ที่สำคัญนะคะ น้องๆก็อย่าลืมปักดาวเพื่อแสดงระดับชั้นที่กำลังศึกษาอยู่ด้วยนะคะ เช่น ถ้าน้องๆกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ปักดาวจำนวน 1 ดวงค่ะ สวมกระโปรงพับสามจีบสีกรมท่า เมื่อสวมกระโปรงแล้วความยาวของกระโปรงต้องคลุมหัวเข่านะคะ ใช้เข็มขัดชนิดหนัง หัวเข็มขัดรูปสี่เหลี่ยมชนิดหัวกลัด สวมรองเท้าหนังสีดำคัดชู และสวมถุงเท้ายาวสีขาวแบบลูกฟูกพับลง3ทับค่ะ แล้วสำหรับวันอื่นๆล่ะคะพี่วิว
สำหรับวันอังคารนะครับให้นักเรียนแต่งกายด้วยชุดพละศึกษาเสื้อโปโลสีฟ้าและสวมใส่กางเกงวอร์มโรงเรียนวันพุธนะครับให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นแต่งกายด้วยชุดกิจกรรมบังคับลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดและผู้บำเพ็ญประโยชน์ส่วนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายให้แต่งกายด้วยชุดนักเรียนครับพี่ชมพู่
ค่ะสำหรับวันพฤหัสบดีนะคะพี่วิว เราจะแต่งกายด้วยชุดกีฬาสีตามที่โรงเรียนกำหนดไว้ค่ะ โดยใส่เสื้อยืดทับในกางเกงวอร์มค่ะ ส่วนนักศึกษาวิชาทหารนะคะ ก็แต่งกายตามที่ระเบียบได้กำหนดไว้ค่ะ ส่วนวันศุกร์นะคะ เราก็จะแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย โดยใส่เสื้อผ้าไทยสีฟ้าคู่กับกางเกง หรือกระโปรงนักเรียนค่ะ สำหรับกระเป๋านักเรียนนะคะ เราจะใช้กระเป๋านักเรียนตามที่โรงเรียนได้กำหนดไว้ค่ะ โดยจะใช้กระเป๋าสะพายหลังสีดำปักตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนแก้งคร้อวิทยาค่ะ แล้วทรงผมของนักเรียนล่ะคะพี่วิว
สำหรับทรงผมนักเรียนชายนะครับสามารถไว้ผมสั้นหรือผมยาวก็ได้กรณีไว้ผมสั้นนะครับให้นักเรียนตัดเกรียนรอบศีรษะหรือไว้รองทรงหวี ข้างหน้ายาวไม่เกินแนวคิ้วครับกรณีไว้ผมยาวนะครับให้นักเรียนตัด รองทรงสูงเท่านั้นข้างบนยาวตามความเหมาะสมส่วนข้างหน้ายาวไม่เกินแนวคิ้วครับ เอ้าพี่ชมพู่แล้วสำหรับการไว้ทรงผมของผู้หญิงล่ะครับ
ค่ะสำหรับทรงผมของผู้หญิงนะคะ ก็สามารถไว้สั้นหรือยาวได้เช่นกันค่ะพี่วิว กรณีที่ไว้ผมสั้นนะคะ ความยาวของผมนะคะ ให้เสมอกับปกเสื้อด้านบนนะคะ และตีนผมต้องเสมอกันค่ะ กรณีที่ไว้ผมยาวนะคะ นักเรียนหญิงจะต้องรวบผมและเก็บไรผมให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ ผูกด้วยโบริบบิ้น โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ ก็ผูกด้วยโบริบบิ้นสีขาว ส่วนนักเรียนหญิงชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ ผูกด้วยโบริบบิ้นสีน้ำเงินค่ะ เมื่อมัดแล้วความยาวของผมนะคะ จะต้องไม่ยาวเกินสะบักหลังค่ะพี่วิว
น้องๆครับ เมื่อน้องๆได้เข้ามาเป็นนักเรียนโรงเรียนแก้งคร้อวิทยาแล้ว พี่ก็อยากให้น้องๆปฏิบัติตนให้ถูกระเบียบตามกฎระเบียบของโรงเรียนแก้งคร้อวิทยา และสามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลได้ที่คู่มือนักเรียนด้วยนะครับ
ค่ะ และถ้าน้องๆมีข้อสงสัยหรืออยากตามข้อมูลความเคลื่อนไหวต่างๆของโรงเรียนน้องๆสามารถค้นหาได้ที่เว็บไซต์ kk.ac.th หรือเพจ Facebook แก้งคร้อวิทยาสพมชัยภูมิ
และพี่ก็ขอฝากเพจสภานักเรียนโรงเรียนแก้งคร้อวิทยาด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วแค่ไหนก็ต้องแพ้ลา เพราะว่า
ลาไปก่อน
ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย